Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็จะทำ random ให้เพื่อนๆกันนะ เช่นเคยนะคะ มาเช็คพลังงานเขาคนนั้นกันดีกว่านะว่า ตอนนี้เวลานี้เขามีความคิดความรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง random วันนี้เขาอยากจะสื่อสารอะไรมาถึงคุณนะคะ พลังงานนี้ใช่ของคุณหรือไม่ลองเข้ามาฟังดูละกันนะคะ กด Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้กอล์ฟก่อนนะ ก่อนที่จะไปฟังคำทำนาย อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ อ่ะ มาดูพร้อมกันนะคะ อธิษฐานเอานะ ขอให้พลังงานออกมาดีๆแล้วกันนะคะ สามดาบมาใบแรกเลยนะคะ 9 ดาบ เสียใจอะไรเอ่ยนะคะ เสียใจร้องห่มร้องไห้ Lover 1 ดาบ Hierophant นะคะ 5 ถ้วย Queen ถือเหรียญ แป๊บนึงนะคะ The Star 6 ถ้วย <coughs> 4 ไม้เท้า 7 เหรียญนะคะ หน้าไพ่เนี่ย รู้สึกว่าคนคนนี้คนที่คุณคิดถึงเขาอยู่นะ ระหว่างคุณกับเขาตอนนี้น่าจะมีเรื่องราวให้ทุกอกทุกใจกันนะคะ ไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่ความสัมพันธ์นะ ดูเหมือนจะมีความรักกันค่อนข้างมาก แต่ก็มีความทุกข์มากเช่นกัน เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้าง toxic เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับตอนนี้นะคะ คนคนนี้กำลังมีเรื่องราวเสียอกเสียใจเกี่ยวกับคุณ หรือกำลังรู้สึกผิดหวัง เสียใจที่เขาไม่สามารถที่จะเป็นคนรักที่ดีของคุณได้อะที่ผ่านมาคุณกับเขาเนี่ย The Star ขยาย Lover นะคะ เหมือนคุณทั้งคู่ เคยแบบมีความหวังด้วยกัน มีความฝันด้วยกัน คุณอาจจะคิดที่อยากจะร่วมทุกข์ร่วมสุขดูแลกันไปคบกันไป เห็นไหมคะ เด็กน้อยไปจนถึงแก่จนเฒ่า คุณอาจจะมีความคิดที่อยากจะสร้างอนาคตร่วมกันอย่างมั่นคง คุณอาจจะมีความคิดมีความฝัน มีความหวัง มีการวางแผนอนาคต ในการดำเนินความรักไปด้วยกันอย่างสวยงาม เราจะไม่ทะเลาะกัน เราจะไม่เลิกกัน เราจะไม่มีปัญหากัน เราจะรักกันแบบมั่นคงยั่งยืนไปจนถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรไปจนแก่จนเฒ่า เราจะรักกันไปจนตราบชั่วลมหายใจสุดท้ายจะหาไม่ บางคนอาจจะแบบให้คำมั่นสัญญากันไว้ บางคนอาจจะแบบยึดติดผูกติดกันไว้นะคะ ด้วยวาจาด้วยคำพูด หรือด้วย คำสัญญาใดๆก็ตามแต่ <coughs> โทษทีนะคะ ที่คุณทั้งคู่เคยมีความหวังมาด้วยกันน่ะ นะ คุณทั้งคู่ต่างคนต่างยังกอดความรักครั้งนี้ไว้ ยังกอดเก็บความสุขที่เคยสร้างร่วมกันมาไว้ แต่คนคนนี้ นะคะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง มันมีพลังงานของความเสียใจการที่มีเรื่องราวเข้ามากระทบกระเทือนภายในใจของคุณและเขา หรือมีเรื่องราวเข้ามาเป็นตัวแปรแทรกแซงมีอิทธิพลทำให้ความรัก ของคุณและเขามันเกิดการแปรเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงกันไป จากที่เคยรักกันมาก จากที่เคยผูกพันกันมากๆ กลายเป็นมีความเสียอกเสียใจ มีความเคลือบแคลงระแวงสงสัย หรือมีความเคลือบแคลงใจ นะคะ คุณทั้งคู่อะรักกันมากจริงๆนะ แต่เหมือนคุณทั้งคู่ก็มีอุปสรรคบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณ ยอมจำนนน่ะ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหมือนบางคนน่ะท้อเลยนะ ก้าวดาบผิดหวังร้องห่มร้องไห้ ตัวเขาก็เช่นกันค่ะ โดยเฉพาะเขาตอนนี้ก๊อฟรู้สึกว่า เขาเสียใจกับตัวเองนะ เสียใจกับตัวเองที่เขาไม่สามารถเป็นคนรักที่ดีของคุณได้ ที่เขาไม่สามารถพาคุณไปถึงฝั่งฝันได้ หรือบางคนพากันไปถึงจุดที่คุณฝันไว้แล้ว ไปถึงจุดที่โอเคนะ มั่นคง มีคอมมิตเมนต์ อยู่กินด้วยกันแต่งงานกัน มีครอบมีครัวเป็นครอบเป็นครัวกัน แต่สุดท้าย เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่นำพาตัวแปรที่3 สถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่ง นะคะ ความไม่เด็ดขาดของเขา ความไม่มั่นคงของเขา ทางการกระทำทางคำพูดพฤติกรรม ความแบบไม่แน่นอนของเขาเนี่ยแหละ ทำให้มีอุปสรรคเข้ามากั้นกลางระหว่างความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ จนทำให้มันเกิดปัญหา แล้วทำให้ทุกอย่างแทนที่มันจะสวยงามตามท้องเรื่องที่คุณได้เคยคาดฝันไว้ กลายเป็นมันไม่เป็นไปอย่างใจคิด เห็นไหมคะ 5 ถ้วยมันล้มไป3ถ้วยแล้วอะ 3 ดาบอีก ทำให้คุณเจ็บปวดใจเหลือเกิน เหมือนเป็นแผลเป็นตราบาปที่มันติดอยู่กับตัวอยู่กับใจ ไม่มีวันที่จะรู้ลืม บางครั้งคุณรู้สึกว่าคุณตัดสินใจถูกหรือคุณตัดสินใจผิด ที่คุณเดินมากับเขา ที่คุณร่วมชีวิตมากับเขา ที่ผ่านมาคุณคิดว่าคุณเลือกคนถูก แต่กลับกลายเป็นหลายๆคนรู้สึกว่าคุณตัดสินใจเลือกคนผิด แล้วนับวันยิ่งความสัมพันธ์คุณกับเขามันเกิดการแปรเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปพฤติกรรมเขาไม่เหมือนเดิม นะคะ วันเวลาผ่านล่วงเลยไปทำให้ความสัมพันธ์คุณแปรเปลี่ยนไปด้วย เลยทำให้คุณยิ่งรู้สึก หมดหวัง หมดพลัง ในการที่จะรดน้ำพรวนดิน ปลูกต้นรัก ปลูกต้นไม้ต้นนี้ให้มันเติบโตก็เหมือนความรักของคุณน่ะ ที่ผ่านมาคุณเฝ้ารดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ย ดูแลความรักครั้งนี้มาอย่างดีทนุถนอม นะคะ ทั้งคุณและเขาทั้งความรักครั้งนี้ประคบประหงมมาอย่างดี แต่วันดีคืนดีคนคนนี้กลับมาทำลายมันด้วยน้ำมือของเขา แล้วทำให้ตัวเขานั่นแหละค่ะ ตอนนี้กลายเป็นคนที่เสียใจ ที่เขาทำให้ความสัมพันธ์ไม่เหมือนเดิม จากที่เคยมีแต่พลังงานดีๆให้กันและกัน มีแต่ความรัก มีแต่ความเข้าอกเข้าใจ หันหน้าคุยกัน โอบกอดกัน นะคะ ทั้งในยามทุกข์ยามสุข คุณกับเขาคาดหวังอยากที่จะเป็นครอบครัวที่อบอุ่น เฝ้ามองดูความสัมพันธ์นี้เติบโตกันไปจนแบบ ตลอดรอดฝั่ง อยากอยู่กินกันไปจนแก่จนเฒ่า อยากมีลูกมีหลาน อยากดูแล ทุกคนในครอบครัวให้มีความสุขไปด้วยกัน อยากมีครอบครัวที่อบอุ่น อยากมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ อยากมีการแต่งงาน อยากมีการผูกมัด นะคะ ตรึงกันไว้ด้วยทั้ง ทางร่างกายหรือจิตใจก็ตาม อยากทำอะไรให้มันดี นี่คือความฝันความหวังที่คุณคาดหวังกันไว้ บางคนนะคุณพากันไปถึงฝั่งฝันแล้วแหละ แต่อยู่ดีๆความฝันนั้นพอไปถึงจุดนั้นแล้วมันไม่เป็นอย่างที่ฝัน มันกลับตาลปัตร หรือบางคนยังเดินกันไปเกือบจะถึงฝั่งฝันแล้ว ทุกอย่างมันพังคลืนลงไปก่อน หรือทุกอย่างมันมีเหตุการณ์สถานการณ์ เข้ามาแทรกแซงทำให้ทุกอย่างมันแบบ มันไม่เป็นไปอย่างใจก่อน และเหตุผลนี้ล่ะค่ะ เลยเป็นที่มาที่ทำให้คนคนนี้ เขาผิดหวัง เขาเสียใจที่เขาทำให้คุณผิดหวังในตัวเขา ที่เขาไม่สามารถนำพาคุณไปถึงจุดหมายปลายทางได้อย่างสวยงาม ได้อย่างสำเร็จ หรือพาคุณไปถึงจุดหมายปลายทางแล้ว แต่อยู่ดีๆเขาเป็นคนทำลายด้วยน้ำมือเขาเองอะ ทั้งๆที่คุณเฝ้ารดน้ำพรวนดินมา เฝ้าที่จะประคับประคองความรักครั้งนี้มาอดทนกับเขามา แต่กลายเป็นเขาทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะความที่เขาแบบ อาจจะแบบตัดสินใจทำอะไรผิดพลาด หรือความไม่แน่ใจ ความไม่แน่นอน ความไม่เด็ดขาดของเขา ทำให้เขาแบบ กลายเป็นคนที่อ่อนแอตอนนี้นะคะ เขาดูอ่อนแอมาก เขาดูแบบ เสียใจอะ เสียใจที่บางคนร้องไห้เลยนะ บางคนเซนซิทีฟมากเลยนะคะ ที่เขาทำให้ทุกอย่างมันไม่เป็นไปอย่างหวัง เพราะทุกอย่างมันเหมือนกับเดินกันมาจนถึงจะสุดทางอยู่แล้ว กลับกลายเป็นแบบต้องมาเริ่มต้นกันใหม่ ต้องมานับหนึ่งกันใหม่ ต้องมาเริ่มต้นที่ต้นทางกันใหม่ กว่าจะไปถึงปลายทางอีก เหมือนกับสิ่งที่คุณเรียนรู้กันไปตลอดระยะเวลาที่ผ่านมามันไม่มีผลอะไรเลยอะไรประมาณนี้ เขาก็เลยรู้สึกเสียใจ ที่เขาทำให้คุณแบบผิดหวังในตัวเขา ที่เขาไม่สามารถที่จะเป็นคนรักที่ดี เป็นแฟนที่ดี เป็นสามีที่ดี เป็นภรรยาที่ดี หรือเป็นพ่อและแม่ที่ดีของลูกได้อะไรประมาณนี้ เพราะบางคนมีพลังงานคนเก่าๆด้วยนะคะ ที่คุณมาถามถึง 6ถ้วย หรือคนที่คุณมีปัญหากันอยู่ก็ได้นะ และแน่นอนว่าคนคนนี้กำลังรู้สึกแบบอยู่ในจุดของการแบบก้มหน้ารับความผิด ก้มหน้ารับกรรม ก้มหน้ารับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในตอนนี้ ยินยอมยินดี เต็มใจที่จะรับผิดในทุกๆเหตุการณ์ที่เขาทำให้มันเกิดขึ้นในตอนนี้ แต่เขายังไม่หมดหวังนะคะ คนคนนี้ยังไม่หมดหวัง ยังคงอยากที่จะแบบยังมีไฟอ่ะ หนึ่งดาบเห็นไหม คือคนที่ยังมีไฟ ยังมีไฟรัก ยังคงมีความแบบต้องการอันแรงกล้า อยากที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้กลับมาเหมือนเดิมให้ได้ ถึงแม้ว่าตอนนี้มันจะยังไม่ได้เป็นไปอย่างใจก็ตาม แต่เขายังไม่หมดหวัง เขายังคงกอดเก็บเหรียญนี้ไว้ เหรียญที่มีคุณค่าก็เปรียบเสมือนกับความรักที่มีคุณค่าหรือคุณเนี่ยแหละที่มีคุณค่าสำหรับชีวิตเขา เขายังคงกอดเก็บมันไว้ เพื่อที่จะรอจังหวะ รอโอกาส รอเวลา ที่จะพัฒนาฟื้นนะคะ หรือเยียวยาความสัมพันธ์นี้ให้มันดีขึ้นมาได้ นี่คือพลังงานที่เปิดขึ้นมาคือความรู้สึกของเขา ทีนี้เรามาดูกันต่อว่า แล้วเขาคิดจะทำยังไงต่อกับสถานการณ์นี้คะ กับความสัมพันธ์นี้ เขาคิดจะทำยังไงต่อคะ ควีนถือเหรียญ <coughs> โทษทีนะคะ พอดีก๊อฟเจ็บคอ แสบคอมากเลย ไฮโลแฟนต์นะคะ สี่ไม้เท้า The Star ไพ่คิงถือดาบนะคะ 8เหรียญ คุณเห็นไหมว่า8เหรียญเนี่ยเป็นการเหมือนกับเขาจะเก็บทนุถนอมรักษาสมบัติก็เหมือนกับการรักษาคุณไว้เนี่ย อย่างมีคุณค่าเนี่ย เก็บพยายามไม่ให้โดนฟ้าโดนฝนอะไรประมาณเนี้ย พยายามที่จะถนอมรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ ไพ่คิงถือไม้เท้านะคะ แต่ก็มีความเจ็บปวดอยู่เหมือนกันนะ ยังมีความทุกข์อยู่นะคะ ไพ่9ดาบ ควีนถือถ้วย 3ถ้วยนะคะ ไพ่ใต้สำรับ <coughs> 10ถ้วยนะคะ ถามว่าเขาคิดจะทำยังไงต่อ เขาคิดที่จะ take action เขาคิดที่จะแก้ไขนะ เขาคิดที่จะทำให้สถานการณ์ตอนนี้ ถ้าคุณเจอสถานการณ์ที่มีปัญหากันอยู่ ที่ยากเกินที่จะแก้ไขหรือยังไม่รู้หนทางความสัมพันธ์ว่ามันจะไปในทิศทางใด เขายังคงกอดเก็บคุณไว้ เขายังคงก้มหน้ารับความผิด เขายังคงก้มหน้ารับกรรม ถ้าเขายังไม่เคยขอโทษคุณในความผิดพลาดของเขานะคะ ในสิ่งที่เขาเคยกระทำผิดต่อคุณ เดี๋ยวเขาจะมาขอโทษคุณก่อนอันดับแรก Hierophant คือการก้มหน้ายอมรับทุกสิ่งทุกอย่าง คุณจะดุด่าว่ากล่าว จะตำหนิติเตียนเขาขนาดไหน เขาก็จะยอม เขาจะยอมรับทุกข้อครหาทุกความผิดพลาดของเขา เขาจะเด็ดขาดกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เขาเคยอ่อนแอ เขาเคยผิดพลาดที่เขาไม่กล้าตัดสินใจ หรือการตัดสินใจด่วนเร็ว การตัดสินคุณด่วนเร็วไปนิดนึง เขาอาจจะเคยมองว่าคุณแบบไม่ได้มีคุณค่าไม่ได้มีผลต่อชีวิตเขา เขาอาจจะเคยคิดว่าคุณแบบ คุณก็เป็นแค่คนคนหนึ่งที่เข้ามาแล้วก็ผ่านไป หรือก็แค่เป็นคนคนหนึ่งที่อาจจะเป็นของตายอยู่ในชีวิตเขา หรือก็แค่เป็นคนคนหนึ่งที่แบบ โอเคนะ ก็เป็นคนที่ดี เป็นคนที่เขารัก แต่นั่นมันก็เป็นเหมือนกับสิ่งที่คุ้นเคย สิ่งที่เคยชิน ก็อาจจะมองข้ามความสำคัญคุณไปบ้าง บางครั้งเขาก็ทำเสมือนคุณเป็นเพื่อนเขา บางครั้งเขาก็ทำเสมือนคุณเป็นคนรักเขา บางครั้งเขาก็ทำเสมือนคุณเป็นคนในครอบครัวเขา นะคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลน่ะ เนื่องมาจากความมั่นอกมั่นใจในตัวเขานั่นแหละว่า ยังไงก็ตามแต่คุณก็ยังคงอยู่กับเขาตรงนี้ คุณก็ยังคงไม่หายไปจากชีวิตเขา คุณก็ยังคงมั่นคงยังคงรักเขาอยู่ดี ต่อให้เขาจะทำดีหรือทำไม่ดีกับคุณก็ตามนะคะ แล้วเขาก็เชื่อว่า เขาจะสามารถที่จะเยียวยาจิตใจให้คุณกลับมาดีดังเดิมได้ ฟื้นฟูทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจ ฮีลลิ่งคุณ ให้คุณกลับมามีความสุขได้ เขาเชื่อมั่นว่าเขาจะสามารถทำมันได้ เขาเชื่อมั่นว่าการที่เขาจะกลับมาสำนึกผิดกับคุณ กลับมาขอโทษขอโพยคุณ กลับมาจัดการปัญหานะคะ ที่เขาสร้างไว้ก่อไว้กับคุณน่ะนะคะ เขาจะกลับมาทำทุกสิ่งทุกอย่างทนุถนอมเก็บรักษาไว้มันไว้อย่างดีอ่ะ เขาจะเก็บคุณเหมือนกับสมบัติ ความรักครั้งนี้เขาจะรักษาและดูแลไว้เหมือนกับสมบัติอันล้ำค่า ที่เขาไม่ควรที่จะให้หายออกไปจากชีวิตนะคะ 8 เหรียญ เขาจะก่อร่างสร้างตัว เขาจะก่อ ความรักครั้งนี้ให้มันกลับดีขึ้นมาใหม่ ถึงแม้ว่าในบางคนคุณและเขาอาจจะต้องกลับมาเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนกันก่อนก็ตาม เพราะมีไพ่สามถ้วยมา สถานการณ์คุณกับเขาบางคนมีเรื่องเพื่อนมาเกี่ยวข้อง ญาติพี่น้อง ครอบครัว นะคะ หรือในเรื่องของการทำผิดศีลข้อใดข้อหนึ่งซึ่งกันและกัน และการในเรื่องของการใช้อารมณ์การตัดสินใจโดยที่ทำอะไรลงไปโดยไม่ยั้งคิด นะคะ หรือแม้แต่กระทั่งเกี่ยวกับเรื่องความมั่นคงในชีวิตที่คนคนนี้อาจจะแบบ ไม่เคยคิดที่จะทำอะไรเพื่อคุณ ไม่เคยคิดที่จะสร้างอนาคต หรือจะทำอะไรเพื่อครอบครัว หรือจะทำอะไรเพื่อความรักครั้งนี้ แต่ตอนนี้เขากำลังแล้วค่ะ เหมือนกับคนที่เริ่มเก็บหอมรอมริบเห็นไหม เก็บเงินเก็บทองเก็บรักษาสมบัติบางคนเขาอาจจะ ขาดสภาพคล่องทางการเงิน หรือเขาอาจจะยังไม่พร้อมในเรื่องของฐานะการเงินก็ได้นะ อยากให้รู้ว่าเขากำลังสร้างเนื้อสร้างตัว สร้างความมั่นคงให้กับชีวิตเขาเพื่อที่เขาจะมาสร้างอนาคตกับคุณ เขาเองเขาก็เสียใจเหมือนกันนะคะ ที่เขาไม่สามารถเป็นคนรักที่ดีของคุณได้ ไม่สามารถทำให้ทุกอย่าง มันเป็นไปอย่างฝันได้ เขาก็รู้สึกผิดมาโดยตลอด นะคะ Hierophant เนี่ย คุณกับเขาอาจจะมีปัญหากันด้วยเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ ไม่เห็นด้วย ครอบครัวนะคะ ไม่เห็นด้วย หรือมีปัญหาเรื่องศาสนาความเชื่อ ความแตกต่างในเรื่องของศาสนา นะคะ อะไรบางอย่างก็เป็นไปได้ นะ นี่คือสิ่งที่เขาจะ take action ในลำดับต่อไป และแน่นอน10ถ้วยเป็นไพ่ใต้สำรับ คุณจะยัง มีโอกาสในการที่จะกลับมาสร้างอนาคตไปร่วมกัน คุณยังคงอยากที่จะมีกันและกันอยู่ในชีวิต และเขายังจะไม่หายไปจากชีวิตคุณ แต่เพียงแค่ว่าบางคนที่เป็นอดีตของกันและกัน คุณจะมีโอกาสที่ได้กลับมาสานสัมพันธ์กันใหม่ แต่อาจจะเป็นในรูปแบบของการเป็นเพื่อนกันไปก่อน การดูใจศึกษาเรียนรู้กันใหม่ก่อน หรือบางคน <coughs> คุณกับเขาอาจจะมาสานต่อความสัมพันธ์กันไปต่อได้เลย เพราะทุนเดิมคุณมีความรักที่มีความมั่นคงซึ่งกันและกันอยู่แล้ว นะคะ เขาและคุณก็คือยังผูกมัดตรึงจิตตรึงใจกันอยู่ นะ บางคนเนี่ยคือยังแก้ปมนี้ไม่ได้เลย แก้ปมความรัก แก้ปมปัญหา หรือ คุณทั้งคู่ยังคงมีดวงจิตที่ผูกพันซึ่งกันและกันอยู่ ยังมีความดี นะคะ ที่แบบยังซื้อใจให้กันและกันได้อยู่ โดยที่ แน่นอนว่าความสัมพันธ์คุณกับเขามันอาจจะ เจอกับวิบากกรรม เจอกับอุปสรรค นะคะ เจอกับปัญหา แต่ก็เชื่อว่าปัญหาเหล่านั้นมันจะถูกแก้ไขได้ ไม่ช้าก็เร็ว ก็เชื่อว่าคนคนนี้ ถ้าตราบใดที่เขายังมีจิตใต้สำนึกที่ดี คือการสำนึกผิดบาปกับคุณน่ะ คือการรู้ผิดชอบชั่วดีอยู่เนี่ย ไพ่ไฮโรแฟนต์แสดงว่าเขายังคงรู้สึกผิดชอบชั่วดีกับคุณอยู่ นั่นก็หมายความว่า โอกาสในการที่เขาจะพัฒนาโอกาสในการที่เขาจะแก้ไขพฤติกรรมตัวตน ในด้านแย่ๆของเขา เขาจะสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่ได้ นี่แหละคือพลังงานที่ก๊อฟรู้สึกว่ามันยังมีโอกาสที่จะไปต่อกันได้ ยังมีความหวังอยู่เห็นไหมคะไพ่ของความหวัง ความหวังความฝันระหว่างคุณกับเขา นะคะ เกี่ยวกับความรักครั้งนี้มันยังไม่จบลงแน่นอน มันยังไม่สิ้นสุดลง ถ้าตราบใดเขายังคงอยากที่จะเดินหน้าไปต่อ และถ้าตราบใดเขายังไม่หมดหวัง แน่นอนว่าทุกคนมีความฝันความหวัง แต่ถ้าเมื่อใดที่เราหมดหวัง แล้วเราไม่ไปต่อ นั่นคือทุกอย่างมันอาจจะต้องยุติลง แต่เผอิญว่าคนคนนี้ยังไม่หมดหวังและยังไม่สิ้นหวัง เช่นเดียวกับคุณ คุณเองก็ยังคงมีความหวังกับความสัมพันธ์นี้อยู่ คุณก็ยังรักเขา เขาก็ยังรักคุณ บางคนถึงแม้จะลดสถานะกันลงมาเป็นเพื่อนก็ตาม แต่โอกาสในการที่จะพัฒนาไปเป็นคู่รักก็มีอยู่ค่ะ ทุกอย่างมันยังไม่ได้สายเกินแก้ มันยังมีโอกาสแก้ไขได้ บางคนเป็นครอบครัวกันแล้ว ถึงแม้ว่าจะไม่เหมือนเดิม ถึงแม้ว่าจะทำผิดต่อกัน ถึงแม้ว่าจะห่างกันแยกกันอยู่หรือยุติกันไป ก็ไม่แน่ ความรักทุกอย่างถ้าต่างคนต่างยังไม่หมดความหวัง นะคะ และยังต่างคนต่างยังต้องการกัน ยังคงอยากที่จะ ไปต่อด้วยกัน นั่นหมายความว่า โอกาสครั้งนี้มันยังไม่ถึงจุดสิ้นสุด แต่มันเป็นโอกาสของการเริ่มต้นใหม่ นะคะ ชีวิตเขายังไม่หมดหวังนะ ให้รู้ไว้เลย มีโอกาสอยู่ค่ะนะ ก็จะประมาณนี้นะคะ มาดูไพ่ Oracle กันค่ะ Give your relationship a chance นะคะ Calling in your soulmate Romantic feeling Release your ex นะคะ อยู่ที่คุณว่าคุณใช้โอกาสในความสัมพันธ์นี้หรือไม่ นะคะ เขาและคุณต่างคนต่างพยายามที่จะเรียกร้องเรียกหา นะคะ พยายามที่จะ ร่ำร้องขอคู่แท้ขอ soulmate เดี๋ยวคุณก็จะได้ในไม่ช้านี้แหละ ต่างคนต่างต้องการกันและกันในการกลับมาแสดงความรักซึ่งกันและกันความ romantic feeling นะคะ การแสดงออก yes get more information นะคะ ask for help from other Within the next few months ภายในอีกไม่กี่เดือนนี้แหละค่ะ คิดว่าคนคนนี้น่าจะมาแสดงความรักความโรแมนติกกับคุณหรือการกลับมาขอโอกาสจากคุณ เขาเองเขาก็วิงวอนร้องขอเหมือนกันนะ อยากจะได้คุณกลับคืนมาเหมือนเดิม หรืออย่าเพิ่งให้คุณไปไหนจากชีวิตเขา อย่าเพิ่งให้คุณหมดหวังในความรักครั้งเนี้ย เขายังคงต้องการที่จะไปต่อกับคุณ แต่แค่เวลาเนี้ยคุณทั้งคู่ต่างคนต่างต้อง เป็นเวลาที่คุณทั้งคู่ต้องเคลียร์ energy ในความคิดในความรู้สึก ที่มันมีแต่ความทุกข์ออกให้ได้ก่อน หรือมีแต่พลังงานลบๆ ด้านลบๆ ที่มองกันอยู่อะให้ได้ก่อน แล้วก็มาเรียนรู้ศึกษากันอีกรอบหนึ่งนะคะ ดูใจกันให้มากกว่าเดิม เรียนรู้กันให้มากกว่าที่ผ่านมา ศึกษาดูใจกันให้ถ่องแท้ให้มากกว่าในอดีตอะแล้วคุณจะได้รู้ว่านิสัยที่แท้จริงธาตุแท้ที่แท้จริงของคุณทั้งคู่เป็นยังไง คุณยังคงต้องเรียนรู้กันอีกนะคะ การที่เรียนรู้กันมาในอดีตมันอาจจะยังไม่มากพอ อาจจะยังไม่ถึงเบื้องลึกภายในตัวตนของเขาหรือคุณ เพราะฉะนั้นการเรียนรู้กันอีกรอบหนึ่งนะคะ การเปิดใจ การที่คุณทั้งคู่อย่าเพิ่งปิดใจกันน่ะ แล้วกลับมาเรียนรู้ให้โอกาสกันอีกรอบหนึ่ง ถ้ารู้สึกว่ามันไปกันไม่ได้จริงก็ยุติสถานะของการเป็นคนรัก แล้วก็คงเหลือไว้แค่ความเป็นเพื่อน แต่ถ้าคิดว่าโอเค ครั้งเนี้ยมันทำให้เรารู้สึกได้เรียนรู้กันมากขึ้น แล้วกลายเป็นความรักที่ดีมากกว่าเดิม โอเค เราก็เดินหน้ากันในลักษณะของความรัก แค่นั้นเองค่ะ ทุกอย่างมันไม่มีคำว่าสายเกินไป มันขึ้นอยู่ที่ใจเรานะคะทำอะไรก็ตามน่ะ ถ้าทำแล้วมีความสุขก็ทำ แต่ถ้าทำแล้วมีความทุกข์อย่าทำ อย่าให้ความทุกข์กับตัวเรานะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ มาดูข้อความกันค่ะ ข้อความจากเขาถึงคุณ เขาอยากบอกอะไรคะยิ่งใกล้ยิ่งเจ็บนะ ฉันจะร่วมทุกข์ร่วมสุขไปกับคุณ อีโก้ ทำวันนี้ให้ดีที่สุดกับความรักของเรา อดทนกับฉันได้ไหม ให้โอกาสฉันได้ไหม อุปสรรคขวากหนามไม่สามารถกั้นความรักเราได้ กลับมาได้หรือเปล่า ให้อภัยฉันได้ไหมเนี่ยมีแต่ไพ่ของการขอโอกาส คุณลืมเรื่องราวระหว่างเราแล้วใช่ไหม คุณมาเติมเต็มหัวใจฉัน คุณดีพอแต่เป็นฉันที่แย่เอง พูดจากันดีๆได้ไหม คุณคือโลกทั้งใบ และประโยคสุดท้าย ไม่เคยคิดว่าจะรู้สึกกับคุณมากขนาดนี้ นี่ก็คือเป็นข้อความที่เขาอยากบอกกับคุณนะคะ ประมาณนี้นะ ก็รับข้อความดีๆไป แต่วันนี้ก็เป็นข้อความดีทั้งนั้นนะคะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ พลังงานก็ถือว่าดีนะคะ ไม่ได้แย่นะ รับพลังงานบวกๆไปนะ ประมาณนี้ค่ะ โชคดีมีความสุขนะ สวัสดีค่ะ